ถ้าคุณกล้าพอจะฟัง ฉันจะเล่า เงากระซิบ Shadow Whisper เรื่องเล่าจากเสียงที่คุณอาจไม่ได้ยิน แต่คุณกำลังจะได้ฟัง มีใครบางคนบอกไว้ว่า ณจุดลึกที่สุดของผืนป่า อันเงียบสงัดจนน่าขนลุก หุบเขาแห่งหนึ่ง ซ่อนร่องรอยบางอย่างไว้ใต้ผืนดิน รอยที่ไม่ใช่รอยเวลา แต่เป็นรอยแห่งคำสาบานของเลือดนาค ที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีเสียงหัวเราะของมนุษย์ มีเพียงเสียงของลมหายใจแห่งภูผาที่ไม่เคยดับลง ถ้ำแห่งนั้นไม่มีทางเข้า หากคุณไม่ได้รับการอนุญาต และถ้าเสียงของคุณเงียบพอ คุณอาจได้ยินเสียงเคลื่อนใต้น้ำที่สั่นสะเทือนมาจากแดนบาดาล เสียงแห่งคำสัญญา เสียงของนาคี ถ้ำนาคีไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ แต่มันคือบททดสอบของวิญญาณ ผู้ใดที่เข้าสู่ถ้ำจะไม่มีวันกลับมาเป็นคนเดิม
ถ้ำนาคี ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เป็นสถานที่ที่ชาวอีสาน เชื่อว่าเป็นจุดจำศีลของพระแม่นาคี พญานาคเพศหญิง ผู้มีฤทธิ์ ตลอดเส้นทางจะพบกลุ่มหินรูปร่างคล้ายเกล็ดพญานาค และเศียรหินที่เชื่อว่าเป็นเศียรของพระแม่นาคี ความศรัทธาในตำนานนี้ฝังรากลึกในวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงมานานนับร้อยปี ห่างจากทางขึ้นถ้ำนาคีไปไม่ไกล มีสะพานไม้เก่าแก่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานแห่งเงา สะพานนี้ทอดผ่านลำธารที่เคยเชี่ยวกรากในอดีต และเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ก่อนจะมีการสร้างสะพานขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ว่ากันว่าผู้ที่เสียชีวิตที่นี่ไม่เคยได้รับการทำพิธีปลดปล่อย จึงยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ลุงแบน ผู้เฒ่าของหมู่บ้านเคยเล่าไว้ว่า สะพานนี่มันไม่ใช่แค่ไม้เก่าๆ มันคือทางผ่านของบางสิ่งที่เราไม่เห็น เขาเคยช่วยกู้ภัยในอดีต และเชื่อว่าหากเดินผ่านโดยไม่เคารพ จะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามหลัง หรือเสียงกระซิบเบาๆว่า มาเพื่ออะไร ในคืนฝนพรำ มีคนเล่าว่าเห็นเงาเลื้อยยาวใต้สะพาน คล้ายลำตัวของงูขนาดมหึมา เคลื่อนไหวช้าๆ แต่เมื่อมองลงไปกลับไม่มีอะไรอยู่เลย บางคนเชื่อว่าเป็นเงาของพระแม่นาคีที่กำลังเฝ้าทางผ่าน และจะปรากฏเฉพาะกับผู้ที่มีจิตศรัทธา หรือผู้ที่มีบางสิ่งติดตัวมา ทุกวันนี้ชาวบ้านยังคงหลีกเลี่ยงการใช้สะพานนี้ในเวลากลางคืน โดยเฉพาะเด็กและผู้หญิงจะต้องเดินอ้อมไปใช้เส้นทางอื่น หากจำเป็นต้องผ่าน จะต้องจุดธูปบอกกล่าว หรือพูดในใจว่า ขอผ่านด้วยความเคารพ ไม่ล่วงเกินสิ่งใด สะพานแห่งเงานี้จึงไม่ใช่แค่โครงสร้างไม้ธรรมดา แต่มันคือเส้นผ่านของจิตวิญญาณที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับพลังที่เร้นลับ และเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายศรัทธาสู่ถ้ำนาคี บางสิ่งอาจไม่ปรากฏให้เห็น แต่เมื่อย่างเท้าข้ามสะพานนี้ คุณอาจรู้สึกว่าคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว
ในเส้นทางสายศรัทธาสู่ถ้ำนาคี มีจุดหนึ่งที่ผู้ศรัทธาให้ความเคารพอย่างสูง เรียกว่าบ่อชุบตัวพญานาคี ตั้งอยู่ในแนวหินที่ลึกเข้าไปจากเศียรพญานาคหลายจุด เป็นแอ่งน้ำธรรมชาติขนาดไม่ใหญ่มาก แต่น้ำในบ่อใสและนิ่งราวกับไม่มีการเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย ชาวบ้านเชื่อว่า พระแม่นาคีใช้บ่อนี้ในการชำระล้างกายและจิตวิญญาณ ก่อนจะขึ้นสู่โลกมนุษย์เพื่อช่วยเหลือผู้มีศรัทธา ตามตำนานที่เล่าขานกันมา บ่อนี้ไม่ใช่แค่แหล่งน้ำธรรมดา แต่เป็นจุดเปลี่ยนของจิตวิญญาณ ที่สามารถเปิดประตูสู่เมืองบาดาลได้ เฉพาะผู้ที่มีจิตตั้งมั่นและศรัทธาแท้จริงเท่านั้น ที่สามารถสัมผัสพลังของบ่อนี้ได้ บางคนกล่าวว่า เมื่อหลับตาและตั้งจิตอธิษฐาน จะรู้สึกเหมือนมีแรงดึงเบาๆจากใต้น้ำ คล้ายกับมีบางสิ่งกำลังฟังอยู่ และตอบกลับในใจ มีเรื่องเล่าจากไกด์ท้องถิ่นว่า หญิงคนหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อขอพรเรื่องธุรกิจ เธอทำตามขั้นตอนทุกอย่างอย่างเคร่งครัด และหลังจากกลับไปไม่นาน ธุรกิจของเธอก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เธอกลับมาอีกครั้งเพื่อขอบคุณและนำผ้าแพรสีทองมาผูกไว้ข้างบ่อ แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันถึงพลังของบ่อนี้ แต่ความศรัทธาและความเคารพที่ผู้คนมีต่อสถานที่แห่งนี้ทำให้บ่อชุบตัวพญานาคี กลายเป็นจุดสำคัญในเส้นทางสายศรัทธาที่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ แต่เป็นพื้นที่แห่งจิตวิญญาณ ข้อปฏิบัติในการเข้าใกล้บ่อมีความเคร่งครัด ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามแต่งกายไม่สุภาพ และห้ามลงบ่อโดยเด็ดขาด หากต้องการสัมผัสน้ำต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ และใช้วัตถุมงคลขนาดเล็กเท่านั้น ทุกการกระทำต้องมีความเคารพและไม่ล่วงเกินสิ่งใด ผู้ที่เดินทางมาถึงจุดนี้มักจะหยุดนิ่ง หลับตาและตั้งจิตอธิษฐานในใจ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เมื่อยืนอยู่ตรงหน้าบ่อนี้ ความเงียบจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังฟังอยู่ ในเส้นทางสายศรัทธาสู่ถ้ำนาคี มีจุดหนึ่งที่ไม่ปรากฏในแผนที่ และไม่มีป้ายบอกทาง แต่กลับเป็นจุดที่ผู้รู้ในพื้นที่กล่าวว่า เป็นประตูแห่งเสียงที่ไม่มีตัวตน ชาวบ้านเรียกกันว่า ถ้ำเสียงสะท้อน ตั้งอยู่ลึกเข้าไปด้านหลังแนวหินเศียรพญานาค เป็นช่องหินเล็กๆ ที่เมื่อเอ่ยคำบางคำออกไป จะเกิดเสียงสะท้อนกลับมาอย่างประหลาด เสียงสะท้อนนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดา มันไม่ใช่เสียงของตัวเอง และไม่ใช่เสียงที่เกิดจากผนังหิน แต่กลับมีจังหวะและน้ำเสียงที่แตกต่างออกไป บางคนกล่าวว่า ฟังดูคล้ายเสียงหญิงสาวที่เปล่งออกมาจากภายในหิน บางคนได้ยินเป็นเสียงกระซิบเบาๆที่ถามว่า เจ้ามาด้วยใจหรือด้วยความอยากรู้ ตามตำนานท้องถิ่น ถ้ำนี้เป็นจุดที่พระแม่นาคีใช้ในการสื่อสารกับผู้มีจิตศรัทธา โดยเฉพาะผู้ที่มีคำถามในใจ หรือกำลังหลงทางในชีวิต เมื่อเอ่ยคำว่า ขอคำแนะนำ หรือขอความเมตตา เสียงสะท้อนจะกลับมาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน ไม่มีใครได้ยินเหมือนกัน และไม่มีใครสามารถบันทึกเสียงนั้นได้ มีเรื่องเล่าจากชายคนหนึ่งที่เดินทางมาจากภาคกลาง เขาเข้าไปในถ้ำ และเอ่ยคำถามเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องครอบครัว หลังจากได้ยินเสียงสะท้อนกลับมา เขานิ่งไปนาน ก่อนจะพูดเพียงว่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของตัวเอง แต่มันรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไร ถ้ำเสียงสะท้อนจึงกลายเป็นจุดที่ไม่เปิดเผย มีเพียงคนที่ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้าน หรือผู้นำทางเท่านั้นที่จะรู้ ตอนเข้าไปจะมีการจุดธูปบอกกล่าว และวางผ้าแพรสีขาวไว้หน้าถ้ำ ถือเป็นการแสดงความเคารพต่อพระแม่นาคี ที่เชื่อกันว่ายังสถิตอยู่ในบริเวณนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ยินเสียง และไม่ใช่ทุกเสียงที่จะตอบคำถาม เพราะ เสียงบางอย่างอาจดังขึ้นเฉพาะกับคนที่ตั้งใจฟังอย่างแท้จริง
ในเส้นทางสายศรัทธาสู่ถ้ำนาคี มีจุดหนึ่งที่เพิ่งถูกค้นพบไม่นานนัก ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่อุทยานเรียกมันว่าเศียรที่สิบ เป็นหินขนาดใหญ่ที่มีลวดลายคล้ายเกล็ดพญานาค และมีรูปร่างคล้ายเศียรที่กำลังเงยขึ้นจากพื้นดิน ตั้งอยู่ในแนวหินที่ต่อเนื่องจากเศียรพญานาคอีกเก้าจุดที่ถูกค้นพบก่อนหน้านี้ ถ้าสิ่งที่ทำให้เศียรนี้แตกต่างจากจุดอื่นคือลำตัวที่ยังไม่จบ หินขนาดมหึมาที่ทอดยาวไปตามแนวหุบเขา มีลวดลายเป็นริ้วคล้ายเกล็ดงูขนาดใหญ่ บางจุดมีลักษณะคล้ายกับหางที่เลื้อยหายเข้าไปในแนวป่า ทำให้เกิดความเชื่อว่าร่างของพระแม่นาคียังไม่ปรากฏครบ และเศียรที่สิบคือจุดเริ่มต้นของการตื่นขึ้นอีกครั้ง ตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา การค้นพบเศียรที่สิบเกิดขึ้นหลังจากมีการนั่งกรรมฐานของเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีนิมิตเห็นแสงสีทองพาดผ่านแนวหินด้านหลังถ้ำ เมื่อเข้าไปสำรวจก็พบหินรูปร่างประหลาดที่ไม่เคยถูกสังเกตมาก่อน และเมื่อล้างทำความสะอาดก็ปรากฏลวดลายที่คล้ายเกล็ดพญานาคอย่างชัดเจน ชาวบ้านเชื่อว่าเศียรที่สิบ คือสัญลักษณ์ของการเปิดเผย เป็นจุดที่พระแม่นาคีเริ่มส่งสัญญาณให้ผู้ศรัทธาได้รู้ว่ายังมีพลังงานบางอย่างที่ยังไม่ถูกค้นพบ และการปรากฏของเศียรนี้เป็นการยืนยันว่าตำนานยังมีชีวิตอยู่ ผู้ที่เดินทางมาถึงจุดนี้มักจะหยุดนิ่งและตั้งจิตอธิษฐาน บางคนกล่าวว่าเมื่อยืนอยู่ตรงหน้าเศียรที่สิบจะรู้สึกเหมือนมีแรงลมอ่อนๆพัดผ่าน แม้ในวันที่ไม่มีลมเลยก็ตาม บางคนได้ยินเสียงคล้ายคำพูดเบาๆในใจ แต่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่ความศรัทธาและความรู้สึกที่ผู้คนได้รับจากจุดนี้ทำให้เศียรที่สิบกลายเป็นจุดที่มีความหมายมากที่สุดในเส้นทางสายนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่หินอีกก้อนหนึ่ง แต่มันคือคำตอบที่ไม่ต้องใช้คำพูด และนี่คือฉากหนึ่งในตำนานถ้ำนาคีที่บอกเราว่า บางสิ่งไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยตา แต่สามารถสัมผัสได้ด้วยใจ
เมื่อเดินทางมาถึงจุดสูงสุดของเส้นทางสายศรัทธา ผู้มาเยือนจะพบกับภาพที่ไม่อาจลืมได้ หินขนาดมหึมาที่ทอดตัวเลื้อยไปตามแนวหุบเขา ลวดลายบนพื้นผิว หินเป็นริ้วคล้ายเกล็ดงูขนาดใหญ่ บางจุดมีลักษณะคล้ายลำตัวที่ขดตัวอย่างสง่างาม และที่ปลายสุดของแนวหินนั้นคือหัวงูยักษ์ที่เงยขึ้น ราวกับกำลังเฝ้ามองผู้มาเยือน ชาวบ้านเรียกจุดนี้ว่า ร่างแห่งนาคี เชื่อกันว่าเป็นร่างของพระแม่นาคีที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน เพื่อเฝ้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ชั่วนิรันดร์ หัวงูตั้งอยู่บนหน้าผาสูง ส่วนหางเลื้อยหายเข้าไปในแนวป่าทำให้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมากำลังหลับไหลอยู่ใต้ภูเขา ตามตำนานที่เล่าขานกันมา พระแม่นาคีเคยเป็นพญานาคเพศหญิง ผู้มีฤทธิ์และจิตศรัทธาแรงกล้า แต่ด้วยความรักที่ไม่สมหวัง เธอจึงเลือกจำศีลและกลายเป็นหิน เพื่อรอวันกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง บางคนเชื่อว่า หากมีผู้ศรัทธาแท้จริงเดินทางมาถึงจุดนี้ และตั้งจิตอธิษฐานด้วยความบริสุทธิ์ใจ พระแม่นาคีจะรับรู้และอาจส่งสัญญาณผ่านเสียงลมหรือแรงสั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้า มีเรื่องเล่าจากไกด์ท้องถิ่นว่า ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงจุดนี้ ทันทีที่พวกเขาหยุดนิ่ง เสียงลมก็เงียบลงอย่างผิดปกติ และหนึ่งในนั้นได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า เจ้ามาเพื่อขอหรือเพื่อรู้
ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่ทุกคนในกลุ่มต่างรู้สึกขนลุกและเลือกที่จะเงียบแล้วเดินกลับอย่างสงบ ร่างแห่งนาคีจึงไม่ใช่แค่หินธรรมชาติ แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังที่ยังไม่ตื่น เป็นจุดที่ผู้มาเยือนต้องหยุด ไม่ใช่เพื่อถ่ายรูป แต่เพื่อฟังเสียงของตัวเอง และเสียงของสิ่งที่อาจอยู่เหนือความเข้าใจ บางสิ่งไม่จำเป็นต้องขยับเพื่อให้เรารู้ว่ามันยังมีชีวิต และบางตำนานไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย เพราะเมื่อคุณยืนอยู่ตรงหน้าหัวงูยักษ์นั้น คุณจะรู้สึกได้เองว่า คุณกำลังถูกมองอยู่
เรื่องนี้เป็นความเชื่อ ความศรัทธาส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผิดพลาดประการใด ทางช่องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ เงากระซิบ Shadow Whisper.